สวัสดีครับผม วันนี้เอาเหรียญ ฉลองสมณศักดิ์ มาให้ชมกันนะครับรุ่นแรกเนื้ออัลปาก้าครับหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ครับผม เป็นเหรียญสวยสมบูรณ์ครับเนื้ออัลปาก้านะครับ เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะครับ เลื่อนรุ่นรุ่นฉลองสมณศักดิ์นะครับ นะครับ ปีศูนย์แปด รุ่นแรกนะครับนะครับ เป็นเนื้อปากกา หนังสือจะคมชัดลึกนะครับ ขอบจะตัดขาดนะครับ นะครับ ตัดขาดหมดเลยครับผม เนี่ยครับ สภาพนี้ก็ประมาณ เล่นกันอยู่หลักแสนนะครับแสนต้นๆ ครับผม เหรียญสภาพสวยเนื้อปากก้านะครับ หลวงปู่ทิมอิสริโก วัดละหารไร่นะครับรุ่น เหรียญเลื่อนสมณศักดิ์ปีศูนย์แปดนะครับเนื้ออาบาก้า สภาพสวยสมบูรณ์ครับ นะครับ เนื้อเหรียญจะคมชัดลึก มีเส้นวิ่ง ตำหนิครบครับ ครับ ห่วง ห่วงจะ ปิ้นนะครับเจาะปิ้น นี่ได้มาจากชาวบ้านเลยครับเดิมๆ ห่วงจะปิ้นครับนี่ครับ ยันจะคมชัด ขอบ ขอบข้างนะครับขอบข้างจะมีเส้นตามคิ้ว ความ ชัดเจนการตัดขาดของ เหรียญนะครับ เหรียญนี้ ถ้าประกวดก็ได้แชมป์แล้วครับ สภาพสวยสมบูรณ์รักษาดีมากครับผม เหรียญ ฉลองสมณศักดิ์ ปีศูนย์แปดรุ่นแรกเนื้อปากก้าหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับ สวยมาก ชัดเจน ครับผม ดูขอบข้างครับ ขอบและยันยันจะคมชัดนะครับหนังสือเป็นหนังสือเป็น แท่งเป็นแท่งนะครับ แล้วก็มีห่วงปิ้นนะครับ นะครับผม นะครับ นะครับขอบตัดขาดหมดเลย เหรียญ ฉลองสมณศักดิ์ปีศูนย์แปด เนื้ออัลปาก้าหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับผม เหรียญสภาพสวยสมบูรณ์ ครับชมชัดๆครับ คมชัดลึก หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับเป็นเหรียญเลื่อน เป็นเหรียญในฉลองสมณศักดิ์ปีศูนย์แปดครับเป็นเหรียญรุ่นแรกครับเนื้อบาก้า คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับนัดระยองนะครับ เดี๋ยวเอาพระมาให้ชมเรื่อยๆนะครับผม ขอบคุณมากครับผม